สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรภูธร EP ที่ 15 แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเปรี้ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปเรียนรู้ร่วมกับอีกหนึ่งชุมชนค่ะ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของนวัตกรรมการจัดการน้ำเพื่อการทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ชุมชนแห่งนี้ชื่อว่าชุมชนบ้านวังต่อตั้ง อยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ แล้วก็มีคุณครูตุ๊นะคะ หรือว่าคุณจรังศรีมาดีสุขสถิตนะคะ เป็นผู้ที่จะนำพวกเรานะคะไปเรียนรู้กันในวันนี้ เรื่องราวของชุมชนบ้านวังตอตั้งจะเป็นอย่างไร ธนาคารน้ำใต้ดินเป็นอย่างไรทำยังไงทำแล้วดียังไง ชุมชนเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่มีธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูตุ๊จะพาพวกเราไปเรียนรู้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจรังศรีมาดีสุขสถิตหรือเรียกสั้นๆว่าครูตุ๊นะคะ จากศูนย์เรียนรู้เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สวนเกษตรธรรมชาติบ้านวังต่อตั้งนะคะ ศูนย์แห่งนี้น่ะตั้งอยู่ที่ 97 หมู่ 11 บ้านวังต่อตั้ง ตำบลนางแดด อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิค่ะ ศูนย์ของเราเนี่ย รู้จักกับพิพิธภัณฑ์เกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่คลองหลวงนะคะ เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว โดยตอนนั้นน่ะได้นำนักเรียนไปช่วยทำบ้านดินที่ชุมชนมั่นยืนอำเภอเทพสถิตค่ะก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของพิพิธภัณฑ์ให้นำสินค้าของชุมชนของเราของศูนย์ของเราเนี่ย ไปร่วมจำหน่ายที่ตลาดของพิพิธภัณฑ์เกษตร ก็เลยได้ร่วมงานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ ช่วงหลังมาก็มาเปิดศูนย์เรียนรู้ ก็ร่วมในเรื่องของ เผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ ร่วมเปิดบูธร่วมงานทุกเดือนของพิพิธภัณฑ์ ขยายองค์ความรู้ของศูนย์ของเรานะคะ บางครั้งก็นำเด็กไปร่วมจัดค่ายของเยาวชน แล้วก็ร่วมกับทางโรงเรียนบ้านโนนศรีสง่าด้วย สำหรับองค์ความรู้ในเรื่องของการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ ศูนย์ของเราเนี่ย เริ่มทำประมาณ 3 ปีกว่าๆเกือบ 4 ปีแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมที่ ทำแล้วเนี่ยเป็นรูปธรรมสามารถแก้ไขปัญหา ความแห้งแล้งในพื้นที่ได้นะคะมีน้ำเต็มพื้นที่พอเพียงสำหรับการใช้ในการ อุปโภคบริโภค ในครัวเรือนในการทำเกษตร แล้วก็เห็นผลเป็นรูปธรรมที่สามารถจะขยายองค์ความรู้ให้กับพี่น้องได้นะคะ แล้วก็นอกจากทำเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินแล้วเนี่ย ทำในพื้นที่เสร็จแล้วก็ขยายองค์ความรู้ไปกับพี่น้องภาคีอื่นๆที่เขาสนใจ ไปให้ความรู้บ้างไปพาทำบ้างนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ การทำเกษตรของเราเนี่ย มันอยู่บนพื้นที่ต้นน้ำแม่น้ำชี พื้นที่บริเวณนี้เป็นภูเขา อยู่ต้นน้ำก็จริงแต่ว่าขาดน้ำเพราะเราไม่ได้อยู่ติดแม่น้ำ เวลาหน้าแล้งเนี่ยจะแห้งมาก นอกจากแห้งแล้งแล้วก็มีไฟป่าเข้ามา ไหม้ป่า มันจึงจำเป็นที่ต้องพัฒนาแหล่งน้ำขึ้นมา เพื่อให้มันอยู่ได้เพื่อให้ทำเกษตรได้ประสบผลสำเร็จ มาคุยถึงเรื่องรายละเอียดของการทำธนาคารน้ำนะคะคำว่าธนาคารน้ำใต้ดินก็หมายถึงว่าการฝากน้ำไว้ใต้ดินทีนี้เราจะฝากได้ยังไงอ่ะเราก็ต้องขุดหลุมเปิดหน้าดินแล้วก็ให้น้ำมันไหลลงไปข้างล่างเพื่อไปฝากไว้ชั้นใต้ดินนะคะให้น้ำอยู่ใต้ดินเวลาเราจะใช้เราก็ค่อยดึงขึ้นมาใช้อีกทีหนึ่งโดยการขุดบ่อบาดาลนะคะการทำธนาคารน้ำใต้ดินนี้มันก็มีหลักอยู่หลักใหญ่ๆอยู่ 4-5 หลักหลักที่1คือหลักของแรงเหวี่ยงของโลกโลกจะหมุนจากตะวันตกไปตะวันออก หมุนอย่างนี้น้ำใต้ดินมันก็จะหมุนอยู่ตลอดเวลานะคะ อันที่สองคือ หลักของการแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันอากาศ อากาศใต้ดินมีอยู่แล้วเมื่อเราเจาะหลุมเนี่ยอากาศขึ้นมาปุ๊บมันก็จะแลกกับน้ำไหลลงไป อยู่ใต้ดินนะคะ อันที่สามก็คือหลักของธรรมชาติการไหลของน้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะเราอาศัยหลักนี้ด้วยนะคะ อีกอันนึงก็คือหลักของธรณีวิทยา ดินมันเป็นชั้นชั้นชั้นลงไปเนี่ย แต่ละชั้นกว่าน้ำจะซึมลงไปจนถึงชั้นหินอุ้มน้ำเนี่ยมันประมาณ 6-7 เมตรนู่นนะคะเพราะนั้นเราก็อาศัยหลักนี้ด้วยว่าจะฝากน้ำยังไงลงไปถึงนู่นนะคะ ทีนี้ รูปแบบการทำธนาคารน้ำใต้ดินมันก็มีอยู่2ลักษณะคือแบบที่1แบบปิดหลุมแบบปิดนะคะ อันที่2หลุมแบบเปิด แต่การที่เราจะทำหลุมแบบปิดบริเวณไหนหรือหลุมแบบเปิดบริเวณไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินดูหลุมที่เราขุดไว้จริงๆ จุดบริเวณนี้นะคะก็คือ การทำ ธนาคารน้ำแบบปิดนะคะซึ่งกลุ่มของแบบปิดเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่3หลุม นะคะ ทำไมต้องทำสามหลุมสามหลุมเนี่ยมันจะเข้ากฎของการแลกเปลี่ยนอากาศซึ่งกันและกันนะคะบริเวณนี้จะสอดคล้องคือกำหนดจุดที่มันลาดชันลงมาแล้วก็รับน้ำจากชายคาบ้านตรงนั้น เวลาฝนตกก็จะไหลลงมานี่นะคะ กำหนดจุดยังไงในหลุมที่หนึ่ง สมมติว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ย อันนี้หลุมที่หนึ่งทีนี้ก็จะเยื้องไปขวามือเป็นหลุมที่สอง แล้วก็ มาหลุมที่สามนะคะทั้งสามหลุมนี้จะสัมพันธ์กัน นะคะ และที่เห็นเนี่ย รายละเอียดของการขุดหลุมเนี่ย สามารถหาข้อมูลได้จาก Ground Water Bank นะคะเพราะเรื่องขุดเนี่ยบางทีมันจะต้องลงมือทำถ้าอธิบายก็อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะคะแต่การขุดหลุมเนี่ย ตอนแรกก็ปากกว้างแล้วก็ก้นแคบลงไป แล้วก็ใส่วัสดุแต่ที่สำคัญต้องมีท่ออากาศ มีท่ออากาศด้วยนะคะทุกหลุมมีท่ออากาศ จะใส่แบบสามทางหรือแบบ ทางเดียวก็ได้ ท่ออากาศเนี่ยสำคัญเพราะว่ามันจะนำอากาศจากใต้ดินขึ้นมา เมื่อน้ำไหลลงมาปุ๊บ มันก็จะไหลลงได้เร็วขึ้นไปที่ก้นหลุม มีคำถามเยอะเหมือนกันว่าจะขุดหลุม กว้าง หรือเล็กใหญ่ขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเราว่าดินบริเวณนั้นน่ะมันขุดง่ายไหม หรือมันขุดยากไหมลึกตื้นนั้น ไม่จำเป็นต้องกังวลเพราะว่าสามารถขุดได้ตั้งแต่ระดับผิวดินไปจนถึงลึกสุดที่เราสามารถขุดได้ ถ้าเราใช้แรงเราเองเนี่ย ก็ดูว่าเรานี่ลงหลุมได้เอาดินขึ้นมาได้นะคะหรือใช้แมคโครเล็กแมคโครใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเราที่จะทำบริเวณนี้ถ้าเป็นหลุมปิดเนี่ย เราสามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัวได้นะคะแล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ได้หมด อันนี้ก็จะเห็นว่าพืชผักสวนครัวต่างๆเนี่ยปลูกได้นะคะ บ่อที่เห็นเนี่ยคือธนาคารน้ำแบบบ่อเปิดนะคะ การทำบ่อเปิดเนี่ย ถ้าเป็นพื้นที่ราบเสมอกันเนี่ย ไม่ต้องทำคันบ่อนะคะ บ่อเปิดจะทำหน้าที่เป็นที่ชาร์จน้ำลงพยายามให้น้ำลงให้ได้มากที่สุดทุกด้าน มุมของบ่อเปิดจะเฉียงจะเอียงลงมา 45 องศานะคะ สลบลงไปแล้วก้นจะแคบกว่าปาก บ่อเปิดพิเศษหน่อยนึงก็คือว่าต้องทำสะดือในบ่อมองไปนี่จะเห็นท่ออากาศสีฟ้าๆนะคะ สะดือของบ่อเนี่ยมันจะเพิ่มความลึกลงไปนะคะ แล้ว ทำ3หลุม เหมือนกับบ่อปิดนั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ก้นบ่อน้ำอันนี้ไม่เห็นไม่ชัดเพราะว่าน้ำเต็มแล้วนะคะ แต่ถ้ามันเป็น พื้นที่เอียงลงมาสโลปลงมาเนี่ย เราก็ทำคันด้านที่ต่ำกว่า เพื่อช่วยดักน้ำเอาไว้ได้นะคะ ถามว่าท่ออากาศจะทำสูงแค่ไหนเนี่ย ไม่ต้องกังวล เท่าที่เราลงได้ เพราะถ้าเราใช้ท่อสูงมากมันก็จะเปลืองตังค์เห็นไหมคะ หลุมเปิดเนี่ยถ้าเป็นไปได้ขุดทางทิศตะวันออกของแปลงเกษตรนะคะ แล้วก็ ถ้าเจาะบาดาลก็เจาะทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตามแรงเหวี่ยงของโลก น้ำมันจะได้เชื่อมต่อกันใต้ดินไปได้และน้ำบาดาลก็จะมีตลอด นะคะ อันนี้ก็ ขณะนี้น้ำเต็มหมดแล้ว การทำบ่อเปิดเนี่ยต้องทำหลุมระบบปิด ตามขอบบ่อไปด้วยนะคะ บริเวณนี้ก็จะทำข้างบนน้องก็ทำด้านข้างก็ทำด้านข้างล่างนี้ก็ทำเหมือนกัน เพื่อช่วยซับน้ำช่วยกัน ถ้าบ่อเปิดแห้งน้ำจากบ่อปิดก็จะซึมออกมา แต่ถ้าน้ำในบ่อเปิดเต็ม มันก็จะซึมขึ้นไปดูดขึ้นไปตามบ่อปิดด้วย เพราะว่าอากาศใต้ดินมันถึงกัน อากาศไปตรงไหนน้ำก็จะดึงตามไปด้วย การทำหลุมปิดขอบบ่อเปิดเนี่ยถึงจะเป็นพื้นที่สูงก็ทำได้ เพราะว่าถ้าเปิดช่องอากาศขึ้นไปเนี่ย น้ำมันก็จะตามขึ้นไปได้ ผลที่ได้รับจากการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ ผลที่เห็นเป็นรูปธรรมคือ 1. ความแห้งแล้งหายไป ค่ะป่ามีความชุ่มชื้น สามารถทำเกษตรได้ครบวงจรทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะคะ ทำเกษตรในระบบธรรมชาติ ต้นไผ่ต้นกาแฟ ต้นผักหวานป่าที่เราลงไปเนี่ย เริ่มได้รับผลนะคะหน่อไม้ ก็มาทำหน่อไม้ซิ่ง หน่อไม้ดองไว้บริโภคได้ข้ามปี พืชพันธุ์เกษตรอื่นๆ อาหารการกิน อันนี้ได้ความสมบูรณ์ ไฟป่าไม่เข้านะคะ สิ่งแวดล้อมดีขึ้น มีความเขียวตลอดปีของต้นไม้ ดินดีขึ้นนะคะ อันนี้คือความสมบูรณ์ของพื้นที่ นะคะ อันที่สองที่ได้รับก็คือว่า เรามีความมั่นคง ในเรื่องของอาหาร เมื่อมีน้ำแล้วเนี่ยเราสามารถปลูกพืชได้ทุกชนิดเลยทำนาได้ ปลูกพืชสวนได้นะคะ แล้วก็เลี้ยงควายมีน้ำตลอด ควายก็ช่วยในเรื่องให้ปุ๋ยด้วยกำจัดหญ้าด้วย ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ แล้วก็ดินก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ สรุปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหนึ่งเรามีความมั่นคงในชีวิต ตามหลักของกินแจกแลกขาย กินคือความมั่นคงด้านอาหาร พอกินในครอบครัว ก็มีบางอย่างที่ต้องซื้อข้างนอกนะคะ ประหยัดขึ้นเงินเหลือบ้างนะคะ จัดการชีวิตได้ดีขึ้น เมื่อเราพื้นที่เราสมบูรณ์เสร็จ เราปลูกพืชผักเสร็จ ได้ผลผลิตมาเราก็มาจัดการเรื่องแปรรูปผลผลิต ก็ออกสู่ตลาดนะคะ สามารถนำไปจำหน่ายได้ ยิ่งกล้วยนี่ก็เป็นรายได้หลักของเราของแปลงเรานะข้าวก็มีกินตลอดปีละ น้ำดื่มน้ำใช้พอเพียง ก็มันก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มีวิถีชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันโควิดมาเนี่ย ไม่ได้กังวลไม่ได้ทุกข์อยู่ในแปลงได้สบายๆไม่ออกไปไหนก็มีอาหารกินตลอดนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใด หรือภาคีหรือเครือข่ายต่างๆที่สนใจจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ยินดีนะคะ ที่ศูนย์เรียนรู้ เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรของเราที่นี่นะคะ ให้มาพักได้มาฝึกปฏิบัติได้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะคะหรือเรื่องอื่นๆเรายินดีที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของชุมชนบ้านวังต่อตั้งนะคะ ใครที่มีความสนใจ อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการน้ำโดยการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้าไปที่ศูนย์เรียนรู้ของคุณครูตุ๊ได้เลยนะคะ สำหรับใน EP ต่อไปเราจะได้ไปเรียนรู้กันที่ชุมชนไหน โปรดติดตามใน EP ที่ 16 นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ฝากเป็นกำลังใจให้รายการเกษตรภูธรพบกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ